พระโฉมงามแห่งราชกุล กรมกวลีศรีกุชินา กริยาวานงามพร้อมน้อมเกษียร มีกาคำล้ำลึกกขิชีวี เป็นร่มชี้คานบุญคุณความดี พระขัตติยะเพ็ญคุณานุภาพ ก็งามราบเรียบ งามอ่อนเก๋เกิดราช เกิดราชวงศ์ กลคำลำพะดี เป็นสิริแห่งปฐพีไกรไคไพศาล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ